หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า นะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยนะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะนะก็เกือบร้อยปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักยักใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ นะสวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่สามแยกไฟแดงด้านเหนือนะสามแยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียกสามแยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้ามสามแยกตลาดนาใหม่นะ Uttaradit Uttaradit ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่สองวังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกสเมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน พี ที น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวาง นะสหกรณ์สหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า เก้า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจ
อันนี้ไม่พอมาเอาเพิ่ม
ไม่ดีจริงไม่มาส่งรอบเนาะจะเช่าสิบเอ็ดกระสอบอะ
อ่าแต่เช้าไม่พอ
เออเอาอีหลับไว้
อ่ามาเอาอีกสี
สี เออนี่เขาต้องมีรถยกงี้
ลุงหนันเอาหลักฐานมาให้ดูว่าใช้หมดไปหลายกระสอบแล้ววันนี้มาเอาเพิ่มมาเกษตรกรใช้กันเยอะมากปุ๋ยตาหัวคนป่าเขามีหลายสีหลายสูตรมากๆเลยแกเพราะแต่ละฤดูกาลก็ไม่เหมือนกันคนใช้เขารู้กันจ้ะอันไหนดีนี่เขาปากต่อปากบอกต่อๆกันเลยนะหรือจะเข้ามาปรึกษาที่ร้านก็ได้
เคยสุโขทัยหนุ่มนั่นสวัสดีพี่มานิดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
ใส่อีตัวไหนอยู่แล้วพี่
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ก็ใจอยู่สาว แปดแปดนี่เป็นเข้ารอบแรกครับมันจะทำให้แตกก่อดี
จ้ะ
search เข้าไปดูใน Google ก่อนก็ไม่รู้ว่าเพราะเราไม่ใช่คนที่นี่มีเบอร์โทรก็โทรมาถาม
เออ อ๋อ
ก็ตามมาซื้อที่นี่ก็จนทุกวันนี้เลยพอเอาไปใช้แล้วข้าวมันแตกกอดี
อืม
แตกกอดีมากเลย
ลองหลายแบรนด์แล้ว
ลองลองมาหมดทุกแบรนด์ครับลองมาหมดเลยครับ
อ่ะต้องเรียกถูกนะ
ครับหัวคนป่านี่เลย
หัวคนป่านะไม่ใช่บางคนก็เรียกคนหัวป่าบางคนก็คนหัวหัวป่าอะไรอย่าง หัวคนป่าแก
พ่อจ๋าแม่จ๋ามีใครเคยใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้บ้างแล้วคอมเมนต์กันมาได้เลยนะหนูเข้ามาในร้านพนาวันเกษตรพันธุ์นะเห็นลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อกันจริงจังเลย
จุดเด่นของร้านเราคืออะไรจ๊ะ
ที่ร้านนะจ๊ะก็จะมียาครบทุกอย่างเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยายาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะคะยาเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียนะคะแล้วก็จะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมจ้ะ
อืม อืมมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นพวกกำจัดวัชพืชต่างๆหรือว่าจะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปุ๋ยที่ดีต้อง
ปุ๋ยตาหัวคนป่าเอ็นเย้
ปุ๋ยตาหัวคนป่าเอง
ลองเอาไปใช้กันเด้อ
คนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำ
ครับขอบคุณน้องแนนนะน้องแนนนี่นะครับนักรีวิวคนเก่งของสุโขทัยเรานะครับที่มารีวิว ในส่วนของปุ๋ยตราหัวคนป่าที่ร้านพนาวันเกษตรพันธุ์อำเภอสวรรคโลก นะสามแยกคลองยางสามแยกเอี่ยมหลีนี่แหละนะครับนะก็ยืนยันจากผู้บริหารของร้านนะรวมถึงพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาซื้อใช้ด้วยนะครับนะว่าปุ๋ยตราหัวคนป่าคุณภาพนี่ระดับโลกจริงๆนะครับนะใครได้ใช้แล้วก็ติดใจซื้อใช้ซ้ำกันทุกฤดูกาลเพาะปลูกนะครับนะกับพืชผลของท่านนะได้ผลดีนะครับนะกับปุ๋ยตรา หัวคนป่านี่คือปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับห้าสิบกิโลกรัมเนื้อปุ๋ยล้วนๆ no filler ไม่มีสารเติมเต็มนะใส่เข้าไปให้มันเปลืองพื้นที่ไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรนะครับนะเราบริษัทยิบอินซอยนะยืนหยัดเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยอย่างเต็มภาคภูมิใจด้วยความอบอุ้มค้ำชูนะครับจากพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ ไปว่าข่าวของเรากันต่อนะอ่ะม็อบชาวนาที่ภาคกลางนะครับจี้ให้รัฐบาลแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำนะครับนะประชดประชันหน่อยนะสนใจแต่จะแก้รัฐธรรมนูญนั่นแหละนั่นครับนะ อันนี้นี่ก็ที่ศูนย์บริการประชาชนทำเนียบรัฐบาลกลุ่มเกษตรกรชาวนาผู้ได้รับความเดือดร้อน นะทางภาคกลางนะไม่ว่าจะเป็นอยุธยาสุพรรณอ่างทองลพบุรีสิงห์บุรีชัยนาทแล้วก็ปทุมธานี นี่ก็ประมาณสักสองร้อยคนนะครับนำโดยนายสมชัยไตรถาวรประธานชมรมชาวนาอยุธยา เขาก็เดินทางมาครับชุมนุม เพื่อยื่นหนังสือถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีขอให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำบรรเทาความเดือดร้อนของชาวนาอย่างเร่งด่วนโดยมีข้อเรียกร้องดังนี้ ข้อหนึ่งขอให้รัฐบาลดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนานะโดยกำหนดราคาประกันเอาไว้ที่เกวียนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วก็ปริมาณนะครับนะปริมาณประกันที่รับก็ไม่เกินห้าสิบเกวียนต่อรายนะหรือ ทำโครงการรับจำนำข้าวนะเกวียนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะสำหรับเกษตรกรรายละห้าสิบเกวียน ข้อสองขอให้รัฐบาลเยียวยานะชาวนาในพื้นที่รับน้ำโดยจัดสรรเงินชดเชย ไร่ละสามร้อยบาทต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนนะเป็นระยะเวลาสามเดือนในแต่ละปี นะเพื่อช่วยเหลือชาวนาที่ได้รับผลกระทบจากการเป็นพื้นที่รับน้ำข้อสามขอให้ยกเลิกมาตรการห้ามเผาตอซังข้าว เนื่องจากชาวนาที่อยู่ในพื้นที่ไม่มีทางเลือกอื่นใดในการกำจัดฟางข้าวนอกจากการเผาทำลายหรือขอให้ตั้งงบประมาณรับซื้อตอซังข้าวเพื่อช่วยลดภาระชาวนา นักข่าวรายงานครับบอกว่าระหว่างรอยื่นหนังสือถึงนายกเนี่ยกลุ่มเกษตรกรมีการปราศัยผ่านเครื่องขยายเสียงบริเวณถนนพิษณุโลกหน้าประตูสี่ทำเนียบรัฐบาลนะซึ่งเป็นการปราศัยถึงปัญหาราคารับซื้อข้าวตกต่ำพร้อมทั้งชูป้ายระบุข้อความต่างๆเช่น ต้นทุน หกพัน ขายได้ หกพันห้าร้อย เอาเงินที่ไหนจ่ายดอกเบี้ยอืมนะครับ กำแพงเพชรเกวียนละ ห้าพัน ถึง หกพัน จะอยู่รอดได้ไงขอ หมื่นสองพัน ว่างั้น หยาดเหงื่อของชาวนาต้องมาเป็นน้ำตาในวันนี้โคตรช้ำใจนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับจากนั้นตอนเที่ยงครึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมก็เคลื่อนมาที่ประตูหนึ่งสะพานชมัยมรุเชษฐ์ เที่ยงห้าสิบนาทีนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ รัฐมนรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นะพร้อมด้วยนายสมคิดเชื้อคงซึ่งเป็นรองเลขานายกครับก็เดินทางมาพบกลุ่มผู้ชุมนุมโดยก็บอกว่าเรื่องเนี้ย นายกไม่ได้นิ่งนอนใจท่านเข้าใจปัญหาเกษตรกรชาวนาทุกคนนะวันนี้เนี่ย ก็ต้องขอโทษทุกคนที่ผ่านมานี่ก็ตนเองก็เป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เอาข้อมูลมาดูสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศอินเดียเขาไม่ได้ส่งออกก็เลยไม่มีการแข่งกันแต่พอเขาส่งออกนะปีนี้ข้าวก็เลยราคาตกนะไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ข้อแก้ตัวหรอกนะนายกกำชับทางพาณิชย์ว่าการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายข้าว ที่จะกำหนดแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากราคาข้าวเปลือกที่มันลดลงจากการกลับมาส่งออกของอินเดียหลังหยุดไปสองปี นะอันนี้นี่ก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบเนี่ยนะพาณิชย์ก็จะเสนอว่าจะให้ราคาเท่าไหร่ส่วนที่รัฐบาลเพิ่มภาระให้เกษตรกรเรื่องห้ามเผาฟางเนี่ยนะคุณสุชาติก็บอกว่าอันนี้เป็นนโยบาย แก้ปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะการประชุมพรุ่งนี้ก็จะบรรจุเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าสร้างปัญหาให้กับเกษตรกร รวมถึงเรื่องเงินชดเชยด้วยนะที่จะมีการสอบถามทางรัฐมนตรีคลังว่าจะเป็นอย่างไร ก็ยืนยันว่านายกไม่ได้ทอดทิ้งแต่มีความตั้งใจแก้ปัญหาและตั้งใจมาติดตามปัญหา ไม่ใช่แค่มาพบรับหนังสือแล้วกลับนะซึ่งการที่ตนมาวันนี้ถือว่าเอาหน้าตัวเองมาการันตีนะคุณสุชาติว่างั้นเนี่ย จากนั้นนี่ก็เกษตรกรบางส่วนขอความชัดเจนจากนายสุชาติบอกว่าการประชุมวันพรุ่งนี้เนี่ยก็คือวันนี้นี่แหละจะได้ตัวเลขราคาข้าวที่ชัดเจนหรือเปล่าพร้อมทั้งระบุบอกว่าที่ผ่านมารัฐบาลให้ความสนใจแต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะ คุณสุชาติก็บอกว่าวันนี้ตนไม่ได้พูดสักคำถึงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะว่ามีความตั้งใจจะแก้ปัญหาราคาข้าว ก็จึงได้มาชี้แจงพร้อมกับบอกด้วยน้ำเสียงหนักแน่นนะบอกว่าวันนี้ไม่คุยเรื่องการเมืองแต่มาคุยเรื่องความเดือดร้อนของเกษตรกรวันนี้ผมคุยให้ชัดว่าจะคุยเรื่องความเดือดร้อนเพราะเป็นลูกผู้ชายแล้วก็ยืนยันนะวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์หลังการประชุมคณะอนุกรรมการนบคเนี่ยนะนโยบายข้าวเนี่ยนะเมื่อมีความชัดเจนก็จะมีการแถลงข่าวให้พี่น้องเกษตรกรรับทราบพร้อมอธิบายเพิ่มเติมบอกว่าเรื่องข้าวเนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะกระทรวงพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องหรอกมันก็ยังมีกระทรวงเกษตรหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยซึ่งก็การทำงานมันก็ต้องบูรณาการกันทุกฝ่ายไม่ใช่ลูบหน้าปะจมูกกันทุกครั้งไป ทางด้านประธานชมรมชาวนาอยุธยาก็บอกว่าถ้าวันที่ยี่สิบเนี่ยไม่ได้รับคำตอบนะจากที่ประชุมที่ชัดเจนก็จะมีการรวมตัว ของชาวนาทุกจังหวัดทั่วประเทศปิดถนน ติดคุกก็ติดคุกนะแล้วก็เชื่อว่าคนที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้คือนายก คุณสุชาติเขาก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งบอกว่าการมาพูดคุยกับพี่น้องชาวนาวันนี้มาด้วยความจริงใจแต่ที่ยังบอกราคาชัดเจนไม่ได้เพราะว่าต้องรอการประชุมวันนี้ก่อนแต่ก็เชื่อว่าจะต้องได้บ้างแหละอืม เออนะอ่ะเรียกร้องได้แต่ว่าจะได้อย่างที่เรียกร้องหรือเปล่าท่านผู้ฟังก็ต้องดูกันต่อไปนะ นะอ่ะก็ขอให้ได้กันแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้ นะอย่างที่เรียกร้องซะทั้งหมดนะก็ขอให้ได้บางส่วนที่มันจะไม่ทำให้เดือดร้อนกันแล้วกันนะครับนะ อะไรก็ช่างจะเรียกไปเท่าไหร่ไงก็ช่างได้ทั้งนั้นนะถ้าว่าเงินนะมีไหม <laughs> เงินนะมีให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเออถ้ามีก็ให้หมดแล้วนะครับนะที่สำคัญ เนี่ยในขนาดเฟสสามเงินหมื่นเนี่ยยังต้องแบ่งกลุ่มให้คนอายุสิบหกถึงยี่สิบปีกลุ่มเดียวก่อนเลยนะเนี่ย ข่าวแว่วมาอย่างนั้นนะข่าวแว่วมาอย่างนั้นนะส่วนคนอายุยี่สิบขึ้นไปจนถึงสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบก็รอเฟสสี่เฟสห้าเฟสหกเฟสเจ็ดไปก่อนแล้วกัน นะใครยังไม่ค่อยแก่ก็ไม่เท่าไหร่จะได้ไวหน่อย นะส่วนคนที่แก่ๆหน่อยห้าสิบถึงหกสิบมันนู่นเลยไปรอเฟสหกเฟสเจ็ดนู่นเลย <laughs> เอออันที่จริงก็น่าที่จะไล่มาจากไอ้ห้าสิบก่อนเนาะ นะก็ก่อนหน้านี้ก็ให้ไอ้หกสิบไปก่อนแล้วเนี่ย ก็น่าจะไล่ลงมานะเหลือห้าสิบเอ่อต่อไปก็สี่สิบต่อไปก็สามสิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืมอันนี้มาให้เด็กก่อนครับ <laughs> เออแล้วถามว่าคนห้าสิบเขาก็รอไม่ไหวนะเขาตายไปก่อนทำไงนะเนี่ย เออเอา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 เงินมันไม่ค่อยมีนะครับไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกนะ ก็ถ้าเข้าใจกันที่ตรงนี้นี่ก็เอาเนาะเรียกร้องอะไรแล้วก็เอาที่มัน พอเหมาะพอควรกันนั่นแหละ นะครับ อ้าวส่วนเรื่องนี้ท่านผู้ฟังครับคนไทยเราเนี่ยนะไหว้อะไรก็ไหว้ได้หมดนะท่านผู้ฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแม้แต่หุ่นยนต์ในหนังนะครับ อ่าหุ่นยนต์ออปติมัสนะใครเคยดูมั่งหลายภาคเลยสนุกสนานครับนะ เป็นหุ่นยนต์มาจาก ต่างโลกนะท่านผู้ฟังแล้วโอ้ยมันรบกันมาสู้กันบนโลกนะตึกตึกนี่พังวินาศสันตโลหมด นะครับไอ้มังก็จะยึดโลกไอ้มังก็จะช่วยโลกนะครับนะสองพวกนะ มันมาตีกันอยู่บนโลกเนี่ย มันแปลงร่างได้นะครับนะจากหุ่นยนต์มาเป็นรถนะรถบรรทุกมั่งรถเก๋งมั่งนะครับพอจะสู้กันเนี่ยมันก็แปลงร่างกลับไปเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆนะครับปรากฏว่าวันนี้กลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ซะแล้วนะครับนะไปขอหวยกันไปแก้บนกันครับโอ้โห อ่ะนี่ก็เพจ Facebook อีซอขยี้ข่าวเขาก็โพสต์ข้อความแล้วก็รูปภาพสุดจะอึ้ง ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่บรรดาเหล่าสายมูเข้าไปกราบไหว้บูชานะครับโดยก็ก่อนหน้านี้ ก็มีคนเอาน้ำแดงมาถวาย <laughs> มาถวายหุ่นเนี่ยแหละ หุ่นเหล็กออปติมัสนี่แหละ แต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่าจะมีการเอานางรำมาถวายแก้บนหน้าหุ่นออปติมัสด้วยนะครับหลังจากที่เขาขอพรแล้วสำเร็จงานนี้ทำเอาชาวเน็ต นะแซวกันสนั่นหวั่นไหวเลยเหมือนกัน โดยเพจอีซอเขาก็ระบุข้อความบอกว่าล่าสุดมีคนจ้างนางรำมาถวายแก้บนหน้าหุ่นออปติมัสหลังขอพรสำเร็จไม่ใช่คอนเทนต์นะคะเขาถูกหวยกันโครมโครมหลังไปไหว้ท่านมาเข้าฝันหน่อยงั้นอีกทั้งในภาพก็ยังเผยนะครับให้เห็นภาพหุ่นยนต์ออปติมัส ยืนอยู่บนถนน บริเวณกลางแยกถนนเจริญกรุงตัดถนนทรงวาดและถนนข้าวหลามใกล้ๆตลาดน้อยกรุงเทพซึ่งก็บริเวณด้านหน้าก็มีนางรำครับปูเสื่อรำถวายแก้บนกันท่ามกลางผู้คนที่พบเห็นอย่างมากมาย พอเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นกันเพียบนะครับ อะไรกันครับเนี่ย นี่ประเทศมาถึงจุดที่บูชาทรานส์ฟอร์เมอร์กันแล้วเหรอ นะคนนี้บอกเจ้าแม่ตะเคียนเท้าเอวแกทำให้ฉันดูแย่เหมือนกันนะครับ คนนี้บอกคนไทยอะไรก็ได้เมื่อวันเสาร์ขับผ่านไปเจอค่าถวายน้ำมันเครื่องเออเออ เออหุ่นยนต์มันต้องใช้น้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่นนะเนาะเอาน้ำแดงไปถวายไม่ได้นะ เดี๋ยวมดขึ้นเดี๋ยวสนิมกิน <laughs> เอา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 เข้าไปเอาเข้าไปนะว่ากันไป แล้วก็ช่างจะรู้ด้วยนะว่าหุ่นนะหุ่นออปติมัสนี่มาจากต่างโลกนี่ชอบดูรำไทยนะหนูฟังแล้ว เอานางรำมาลำให้ดูเออ อ่ะอาชญากรรมกันบ้างนะครับนี่ก็ หนุ่มใหญ่วัยห้าสิบเจ็ดปีคลั่งเอามีดพลาไล่ฟันชาวบ้านที่ขี่มอเตอร์ไซค์หน้าบ้าน ตำรวจผู้ใหญ่บ้านเข้าชาร์จพลาดท่าโดนฟันข้อมือเกือบขาดเลยเดินฟังครับ นะปรากฏว่าเอาไม้งงไม้แง้มดันแล้วดิ้นหลุดพุ่งใส่ตำรวจก็เลยยิงทิ้งซะเลยนั่น ก็ทำไงได้เนาะป้องกันตัวเนาะ เรื่องราวข่าวนี้นี่ก็พันตำรวจเอกเกรียงศักดิ์นุ่นเกลี้ยงรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมในตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งครับที่บ้านหนองนูด หมู่สิบสามตำบลหนองหงส์อำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราช หลังสายตรวจแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เข้าระงับเหตุชายคลุ้มคลั่งใช้มีดพลาไล่ฟันชาวบ้าน โดยระหว่างเข้าระงับเหตุปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านถูกผู้ชายคนนี้ฟันแล้วข้อมือเกือบขาดเลย ก่อนจะไล่ฟันตำรวจนะเขาก็เลยปืนยิงสวนไปนัดหนึ่งครับนะแม่นไม่ดูก็ผีจับ วางนะ นะเข้าที่หน้าอกเลยนะครับนะล้มตึงตายทันที นะเจ้าหน้าที่กันที่เกิดเหตุเอาไว้นะครับแล้วก็ประสาน แพทย์นะครับแล้วพิสูจน์หลักฐานหน่วยกู้ภัยเข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยนะครับพนักงานอัยการฝ่ายปกครองด้วย ขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าหน้าที่กันพื้นที่เอาไว้ไม่ให้ผู้เกี่ยวข้องเข้ามาวุ่นวายวุ่นวายทราบชื่อก็คือนายอดิศักดิ์อายุห้าสิบเจ็ดปี เป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละโดนยิงด้วยปืนเข้าหนึ่งนัดเข้ายอดอกเลยนะครับใกล้ๆร่างก็มีมีดพลาเปื้อนเลือดที่ใช้ก่อเหตุตกอยู่ครับเขาก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยสายตรวจพร้อมด้วย ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่ปิยะแก้วคุ้มภัยนะครับผู้ช่วยนะนางประภัยเกิดกลิ่นหอมเขาก็เข้ามาระงับเหตุนายอดิศักดิ์ที่มีอาการคลุ้มคลั่งอย่างรุนแรงเอามีดพลาไล่ฟันชาวบ้านที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านตัวเองหลายคันนะครับแต่ว่าโชคดีไม่มีใครเจ็บแต่ก็สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็เพื่อนข้างบ้าน แต่ว่าระหว่างระงับเหตุเนี่ยนะผู้ใหญ่ปิยะพลาดท่าครับถูกฟันเข้าที่ข้อมือห้อยต่องแต่งเกือบขาดเลยนะครับ นะก่อนที่จะถูกวิสามัญ นางประภัยนะครับนะโอ้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะ นะไม่ใช่ผู้ช่วยนะไม่ใช่ผู้ช่วยนะครับนะนี่ผู้ผู้ใหญ่ประภัยนี่แกเป็นผู้ใหญ่หมู่สิบสามแต่ว่าคนที่โดนมีดฟันเนี่ย ผู้ใหญ่ปิยะอยู่หมู่เก้านะครับผู้ใหญ่บ้านสองหมู่มาช่วยกันนะครับ ผู้ใหญ่ประพันธ์บอกว่าเดิมนายอดิศักดิ์เนี่ยนะอยู่ในข่ายจิตเวชนะจะต้องเอาตัวไปบำบัด ก็ปรากฏว่ามีอาการคลุ้มคลั่งครับทำร้ายเจ้าหน้าที่ก่อน เขาพยายามใช้ไม้แง้มเหล็กง่ามในสกัดครับนะแล้วก็ผู้ใหญ่ปิยะนี่ก็พยายามเข้าคุมตัว แต่พลาดท่านะถูกนายอดิศักดิ์เอามีดพลานี่ฟันเข้าที่ข้อมือเกือบขาดเลย แล้วก็ดิ้นหลุดจากไม้งามก่อนที่จะถือมีดพร้าพุ่งเข้าใส่ตำรวจนะจะฟันตำรวจเนี่ยเขาก็เลยชักปืนยิงสวนไปตุ้ม หนึ่งนัดนะกลายเป็นผีทันทีส่วนผู้ใหญ่นี่ก็เจ้าที่รีบเอาส่งโรงพยาบาลนะครับให้หมอนะครับทำการเชื่อมต่อเส้นประสาทกระดูกแล้วก็เส้นเอ็นอย่างเร่งด่วนแล้ว นะนี่ก็ขอให้ปลอดภัยก็แล้วกันนะขอให้ต่อได้สำเร็จนะครับใช้งานได้ตามปกตินะ เออก็ยังไม่ทุเลาเบาบางนะครับเออเรื่องของคนคลั่งจากยาเสพติดหลอนจากยาเสพติดนะจนป่วยจิตเวชหลอนๆรั่วๆแล้วก็ก่อเหตุอย่างเงี้ยเด้อฟัง นะก็รู้ทั้งรู้นะดูดเข้าไปเสพเข้าไปนานๆมันก็จะหลอนอย่างนี้เนี่ยเออก็ยังไม่เลิกกัน นะครับ ไอ้คนขายก็ขายไอ้คนขนก็ขนกันจริงขนกันจังขนกันเข้ามาเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเนี่ย ไม่รู้ว่าจะปราบกันยังไงหมดเอาจริงๆนะมันก็เป็นปัญหาของทุกประเทศนะครับนะ แม้แต่ประเทศที่กฎหมายแรงๆนะครับนะมันก็ยังมีนะไอ้คนที่กล้าเสี่ยงเนี่ยนะครับกล้าแลกเนี่ย มันก็มี นะประเทศเจริญแล้ววิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปขนาดไหนอะไรแล้วก็ยังมีนะ นะครับมันเป็นปัญหาอยู่คู่โลกเลยแหละนะครับ อ่ะแล้วก็ดูแล ครอบครัวลูกหลานของเราก็แล้วกันเนาะไม่ให้เข้าไปในวังวนนี้
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่น
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยอ่ะก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยนะครับนะหนึ่งศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับห้าสิบกิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะหนึ่งกระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ย ล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน ซี ซี เอส นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กันนะร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 นะครับนะอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีครับ